ณ ทีนี้เราจะต่อสายไปที่
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ครับและทนายรณรงค์ก็เป็นหนึ่งใน3ทนายความที่ไปให้กำลังใจกลุ่ม FC ของแตงโมในการไปเรียกร้องอะไรต่อมีอะไรที่สภ.เมืองนนทบุรี
FC ของคุณแตงโมเมื่อวานนี้ค่ะ ใช่เมื่อวานนี้นะคะไปกับทนายนะคะรวมกัน3คนเมื่อวานนี้นะคะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ ประเด็นแรก คดีแตงโมสะท้อนวิกฤตศรัทธาตำรวจเห็นด้วยหรือไม่ประเด็นที่สองที่มาของวิกฤตศรัทธาตำรวจที่มาของอาการไปไปมาของตำรวจเขาบอกว่าทนายก็มีส่วน
ก็ต้องถามเลยว่าทนายมีส่วนไหม
เราก็คงจะต้องถามกันตรงๆ
ค่ะในเมื่อถูกสังคมตั้งข้อสังเกตก็ต้องถามทางทนายด้วย
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรสักครู่เดียวครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มทนายที่ออกมาบอกว่าจะเรียกร้องหาความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมด้วยเขาก็ประกาศอยู่หลายครั้งทีเดียวนะคะในการจับมือกันทวงคืนความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
เอาละครับเราจะไปกันที่
ไปกัน ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทนายรณรงค์
สวัสดีครับผมรณรงค์แก้วเพชรครับ
ครับเขาวิจารณ์กันว่าคดีแตงโมขณะนี้นะฮะมันสะท้อนปัญหาในเชิงโครงสร้างเชิงหลักการอยู่เรื่องหนึ่งมันสะท้อนว่ากำลังเกิดวิกฤตศรัทธาตำรวจและทนายรณรงค์เห็นด้วยไหมครับ
ค่ะมองยังไงคะเรื่องนี้
คืออย่างแรกเลยนะครับวิกฤตศรัทธาเนี่ยมันเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเป็นคดีคุณแตงโมนะครับ
ครับ
ไม่ได้แปลกใจทีนี้ ต้องใช้คำว่าคดีนี้คนตั้งคำถามเยอะเป็นปกติเพราะคนสนใจแยะมากๆแล้วตำรวจเองก็ทำไม่เป็นไปตามคดีทั่วไปผมบอกอย่างหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ
ประเด็นเกี่ยวกับการชันสูตรศพของคุณแตงโมก็มีปัญหา
ครับ
ในคดีอื่นๆที่เป็นคดีดังลักษณะเดียวกันอันนี้พูดได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในคดีแบบนี้มาเยอะ
ครับ
ตำรวจจังหวัดเนี่ยนะครับ ตอนนั้นที่ทำเนี่ยนะครับคดีที่เป็นเรื่องระหว่างไทยกับพม่าเลยก็คือสุลุยผิว
ครับ
เนี่ยผู้การจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับเอาหมอผ่าศพมาผ่าครั้งแรกพร้อมกัน3คนเอาหมอต่างประเทศ1เอาหมอฝรั่ง1 หมอไทย2คดีคุณแตงโมใช้หมอคนเดียวทำไมถึงใช้แค่คนเดียวอันนี้ไม่มีคำตอบเลย
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ถ้าสังคมจะไปถามเรื่องของฟันหน้าหักไหมกะโหลกศีรษะโดนตีไหมไม่แปลกใจเลยเพราะคดีอื่นก็ทำอีกแบบนึงคดีนี้ทำไมทำแบบปกติ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่คือข้อสังเกตค่ะแล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
นี่เป็นข้อสังเกตเอากันอย่างนี้ ที่สังคมมีคำถามเยอะมากๆเนี่ยเริ่มจากประเด็นพื้นฐานก่อนการผ่าพิสูจน์ศพ ปกติเนี่ยถ้าเป็นคดีสำคัญนะครับเขามักจะใช้หมอพิสูจน์ศพเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่คดีนี้คดีแตงโมทำไมใช้คนเดียวนี่คือข้อสังเกตประการแรก
ใช่นั่น
การใช้หมอคนเดียวมันเป็นจุดอ่อนในการผ่าพิสูจน์หรือเปล่า
คือ ความผิดปกติคือไม่ใช่แค่การผ่าศพไม่ใช่แค่การผ่าศพใช้หมอคนเดียว
ครับ
แต่หมายถึงการวันนี้ผมก็จะไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อไปยื่นเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ามาตรวจสอบประเด็นหนึ่งที่ผมคาใจมาครึ่งเดือนแล้วก็คือการตรวจสารเสพติดทำไมการตรวจสารเสพติดผลที่ออกมาถึงมีแค่3คนและอีก2คนหายไปไหนได้ตรวจหรือเปล่าถ้าไม่ได้ตรวจเขาอ้างหลักข้อกฎหมายอะไรถึงไม่ต้องตรวจ
ตรวจสารเสพติด
ตอนแรกผมเฉยๆนะแต่พอตอนหลังมันได้ข่าวมาว่าญาติผู้ต้องสงสัยหรือญาติพยานบนเรือมีความสนิทกับทาง
ครับ
บิ๊กตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจ โอเค
มันก็เลยเอามาเชื่อมกันว่าอ้าวตกลงแล้วอย่างนี้จะไว้ใจให้สตช.ทำคดีได้ไหมเนี่ย
โอเค โอเค โอเคโอเค
อืม
ผมจะเรียงทีละประเด็นทนายรณรงค์ครับประเด็นแรกทนายรณรงค์ตั้งข้อสังเกตเรื่องการใช้หมอคนเดียวในการผ่าพิสูจน์ศพนะครับเรื่องนี้ได้เคยถามตำรวจเขาไหมครับตำรวจเขามีคำอธิบายคำชี้แจงไหมครับทำไมใช้คนเดียว
ครับ ไม่มีคำอธิบายไม่ได้มีคำชี้แจงอาจจะมองว่าคดี ทำมาสมบูรณ์แล้วมั้งคือต้องเข้าใจว่าช่วงแรกคุณแม่ไม่ได้ติดใจ
ครับ
อืม
พอคุณแม่ไม่ได้ติดใจก็อาจจะผ่าแค่คนเดียว
ครับ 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 ครับมาตรฐานของการผ่าพิสูจน์ศพนี้เขาต้องใช้มากกว่าหนึ่งคนเหรือครับทนายรณรงค์ครับ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่าต้องใช้กี่คนแต่ว่าในคดีที่มันเป็นประเด็นใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ผ่าคนเดียวถ้าตำรวจฉลาดอาจจะไม่ผ่าคนเดียวจะเอามาหลายๆหน่วยงานจะได้มีความกระจ่าง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคดีที่มีเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยอย่างที่เคยทำมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างตัวเนี้ยเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่มากไม่ได้บอกว่าหมอชันสูตรไม่ได้นะ
ครับ ครับ ครับ
แต่เพียงแต่เราอะทำมาตรงเนี้ยเราก็พอจะมองอะไรออกโดยเฉพาะการที่ทาง เอาศพตอนแรกจะไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับ
หัวรถเลี้ยวกลับไปที่
ตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจ
ครับ
ทำไมต้องไปตรงนั้น
ครับ
มันก็มองได้แต่ตอนนั้นคุณแม่เขายังไม่เอาเรื่องคือมันก็มองได้ว่าที่ต้องไปผ่าที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะได้ สามารถใช้สายบังคับบัญชาคุยอะไรกันได้หรือเปล่านี่คือประเด็นที่เรามองไว้ตั้งแต่แรกเลย
อืม
โอเคขณะนี้ตำรวจเขาก็พยายามที่จะแก้เกมตำรวจเขาส่งไปพิสูจน์ซ้ำที่ รามาธิบดีที่ศิริราชอะไรอย่างนี้เป็นต้นถือว่า ทำให้อุ่นใจขึ้นมาได้บ้างไหมครับหรือยังมีข้อสงสัยอยู่
การผ่าศพนะครับถ้าคุณตั้งใจที่จะเก็บหลักฐานให้มันไม่มีข้อสงสัยจริงๆเนี่ยในการผ่าครั้งแรกซึ่งจะสามารถเก็บรายละเอียดทุกๆอย่างได้ดีที่สุดเนี่ยคุณต้องทำตั้งแต่ครั้งแรกไม่ใช่คุณมาเป็นลิเก เป็นละครพอเห็นคนก็ถามเยอะคุณก็เอาไปผ่าตรงนู้นตรงนี้จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังผมว่ามันไม่ใช่
ครับ
คนทำงานก็รู้ๆกันอยู่ว่าผ่าครั้งแรกมันได้รายละเอียดเยอะสุด
อ๋อครับ
แล้วเราก็ไม่รู้เลยเนี่ยว่าหมอที่ผ่าครั้งแรกไปผ่าประเด็นยังไงอะไรยังไงบ้าง1
อืม
ครับ
2 3 4กลายเป็นว่า
อืม
อ๋อเข้าใจละ
ตอนนี้คุณหมอที่ผ่าคนเดียวครั้งแรกมีปัญหาเลย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผ่าครั้งแรกสำคัญที่สุดเลยนะครับ
อืม เก็บรายละเอียดมากสุดอืม
ผ่าครั้งที่สองมันอยู่ที่ว่าครั้งแรกนี่ เขาเก็บอะไรเขาทิ้งอะไรไปหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เราไม่รู้อ่ะโอเคประเด็นถัดไปเห็นคุณเห็นทนายรณรงค์พูดถึงการตรวจสารเสพติดในบุคคลทั้ง5ที่อยู่บนเรือ เขาตรวจสารเสพติดในร่างกายแค่3คนเว้นไว้2คนเลยฮะ
ครับ ผลมันออกเขาบอกว่าเขาตรวจ5แต่ผลมันออกมาแค่3จะให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยคิดว่าอะไรอ่ะมันก็แปลว่าคุณไม่ตรวจอ่ะ
อีก 2เขาไม่แถลงผลเขาอ้างอะไรครับอีก2ที่ไม่แถลงผล
ผมไม่เห็นผลการตรวจเลยเราถามว่าเราใช้หลักของรัฐธรรมนูญมาตรา 27 เรื่องของความเท่าเทียมกันในคดีทุกคดีไหม
ครับ
แล้วเมื่อคดีนี้มันเป็นสาระสำคัญด้วยว่าแล้วคนที่ผลไม่ออกเนี่ย คือคนที่ญาติสนิทกับบิ๊กตำรวจข้างในสตช.จะให้เราคิดยังไง
อ๋อครับ
เพราะ
อืม
ครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
งั้นเนี่ย
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องใหญ่ว่าอ้าวตกลงว่าถ้าผลคุณตรวจหรือคุณไม่ตรวจกันแน่แล้วถ้าตรวจผลเป็นประการใดถ้ามันไม่พบสารคุณก็แถลงว่าไม่พบสารมันก็จบ
อืม
แต่ที่คุณไม่บอกอะไรเลยแล้วเราถามว่าไอ้คนทั่วไปที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ทำไมวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปโรงพักต้องไปถูกบังคับตรวจทำไม
อืม
โอเค
คนนี้ถึงไม่ได้รับการตรวจ
โอเคมี
อืม
เขาอ้างกฎหมายข้อไหน
เหตุผล
ครับ
อืม
ดังนั้นถามกันตรงๆเลยทนายรณรงค์สองคนที่เขาไม่ออกผลการตรวจให้สังคมได้รับรู้นั้นประกอบด้วยใครบ้าง
ครับ
อืม
โอ้ก็จะมีบุคคลที่ เห็นคุณแตงโมเนี่ยเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะหล่นเรือที่เขาอ้างว่าแบบนั้นนะ
อืม
ก็คือแซน
ซึ่ง
ถ้าพูดตรงคุณแซนใช่ไหมคะอืม
แซน แซนและอีกคนแหละฮะ
อีกคนนึงเนี่ย ผมไม่ได้ติดใจเท่ากับคุณแซน
อืม
อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของเรือหรือเปล่าอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของเรือป่ะ
ผมติดใจ ครับครับใช่ครับ
ตกลงสองคนที่ไม่ปรากฏผลการตรวจสารเสพติดก็คือแซนกับปอ ทีนี้ที่เขาคาใจกันก็คือปอเป็นลูกเขยนายตำรวจ ปอซื้อเรือต่อจากลูกชายของนายตำรวจเอากันอย่างนี้มันจึงวุ่นวายจึงมีคำถามเยอะถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคชัดเจนนะชัดเจนนี่คือที่มาเมื่อยังมีคำถามยังไม่สิ้นกระแสความมันก็เกิดวิกฤตศรัทธาแง่ๆถูกไหมฮะยิ่งสงสัยตำรวจถูกไหมฮะ
คือตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยมองไปไกลเรื่องว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวบ้านม
ฮะ
องกันไปแบบลุกลามกันไปในหลายประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยและคนไทยนะตามเรื่องนี้กันเยอะมาก
ครับ
เราถามว่าแล้วทำคดีมาแบบเนี้ย
อืม
ต่อให้คุณแถลงออกมาแล้วคุณไม่ทำอะไรให้มันรอบคอบ
อืม อืม
คนก็ไม่เชื่อเพราะต้นทุนตำรวจน้อยอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันมีปัญหาเราถามว่าในอดีต
อืม
เคยมีเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปแก้ไขความเร็วของรถในพิสูจน์หลักฐานได้เนี่ยแล้วในคดีเนี้ยเราจะมีอะไรมารับประกันว่าไม่มีใครมาแทรกแซงในเมื่อคุณใช้หมอคนเดียวผ่าศพ
อืมอืม
อืม
โอเคเข้าใจทำไมไม่ออกผลการตรวจสารเสพติดอีก2คน
เออต้องตรวจทุกคน
ประมาณนี้
ครับ
ยังมีประเด็นที่สงสัยอะไรบ้าง
อืม
ครับที่ทำให้เชื่อมโยงไปที่ฆาตกรรม ผมแปลกใจเรื่องประเด็นฆาตกรรมอะไรที่ทำให้เราสงสัยว่าจะมีฆาตกรรม
คือ คลิป วงจรปิดคลิปวงจรปิดเนี่ยเป็นวัตถุพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ถ้ามั่นใจว่ามันเห็นช็อตที่หล่น
ห้า ห้า
ทำไมถึงไม่แถลงข่าวให้คนเขาหายคาแคลงใจ
อืม
ห้า
ผมเนี่ยไปนั่งดูแล้วดูอีกทางตาแล้วทางตาอีกผมก็ไม่เห็นอะไรเลยในคลิปที่บอกว่าเห็นช็อตที่หล่นเนี่ย
ห้า
อืม
ครับ
ตำรวจเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องยิ่งไม่พูดยิ่งไม่อธิบายคนยิ่งไปเชื่อข่าวลือทางโซเชียลแล้ววันหนึ่งนะต่อให้ทนายดังๆออกมาพูดกันว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือมันเป็นฆาตกรรมคนจะไม่เชื่อความจริงนะต่อไปอ่ะ
ถูกต้องเห็นด้วย คลิปแต่ละคลิปที่มันว่อนอยู่ในโซเชียลตำรวจรีบตรวจสอบตำรวจก็ แถลงไปเลยไม่เจออะไรไม่ใช่อย่างที่มโนก็ว่ากันไปแต่เล่นอมพนำไม่พูดไม่อะไรเลยมันก็ยิ่งมีคำถามเยอะหรือจะจริงอย่างที่เขาพูดกันในโซเชียลถูกไหมฮะนี่ก็คือปัญหา
ครับครับ
โอ้ตอนนี้มันขนาดนี้มัน
คือตอนนี้กระแสมันแรงมากแล้วพอมันแรงแบบนี้นะ
คือ ห้า
คนก็พยายามจะบอกว่า ไม่ไว้ใจตำรวจ
ห้า
อยากให้โอนคดีไปที่ DSI
ห้า
แต่ทีเนี้ยทางญาติเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นญาติแค่จะเอาศพวันนี้คือญาติแค่จะเอาศพเนี่ย
ห้า
มาผ่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเท่านั้นเองยังไม่ขนาดนั้นแต่อนาคตถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยไม่แน่
ห้า
ค่ะ
ห้า
อืม
เห็นอดีตนายตำรวจพลตำรวจโทอำนวยนิมโนเขาวิจารณ์รุ่นน้องที่ทำคดีแตงโมเขาวิจารณ์ว่า ทำคดีตามกระแสนักสืบโซเชียล ไม่กล้าที่จะปิดสำนวนทั้งที่มันควรจะปิดได้แล้ว ทนายรณรงค์คิดอย่างไรครับ
แล้วในวันสองวันแรกเนี่ยรุ่นน้องของท่านเนี่ย ทำไมไม่อายัดเรือมาตรวจทำไมไม่อายัดตัวบุคคลมาตรวจสารเสพติดหันกลับไปดูตัวเองส่องกระจกดูตัวเองบ้างตัวเองทำถูกต้องทำตามระบบไหม
อืม
ในวันแรกเนี่ยที่มันเกิดเหตุไม่ทำอะไรไม่เก็บหลักฐานเอาเรือขึ้นไปเก็บแล้วก็ไม่เคยกั้น
อืม อืม อืม
จนกระทั่งผ่านไปประมาณ 5-6 วันทนายตั้มเนี่ยไปดูเรือถึงค่อยเอาเชือกมากั้นอีกวันหนึ่งขึ้นมาค่อยเอาเรือหลบไปที่อื่น
อ้าว
ไปดูตัวเองก่อนจะมาบอกวิจารณ์ว่าทำตามกระแสโซเชียลไหม
ห้า
ลูกน้องเพื่อนนายท่านน่ะเก็บครบทุกอย่างไหมในวันแรกอ่ะ
ห้า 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 ทำตาม
อันเนี้ยไม่มีการตั้งกรรมการสอบไม่มีการอธิบายด้วยว่าทำไมไม่ทำ
อืม อืมเห็นด้วย
อืม
ไอ้ความอ้ำอึ้งอมพนำไอ้ความชักช้าในบางขั้นตอนมันได้เกิดการได้เสียในคดีแล้วก็เกิดคำถามตามมาเยอะ นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรที่เคลือบแคลงว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมอีกครับนอกเหนือจากคลิปที่ตำรวจก็อ้ำอึ้งไม่เคลียร์ให้ชัด จริงอย่างที่เขา วิเคราะห์จากคลิปหรือไม่อะไรอย่างไรอะไรอีกครับที่ทำให้สงสัยว่าอาจจะฆาตกรรมอะไรอีก
แผลที่ขาขวาต้นขาขวาของคุณแตงโมเนี่ยที่เป็นแผลลึกเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ห้า ห้า
มันมีหลายคนบอกว่ามันอาจจะเกิดจากที่เปิดขวดไวน์หรือเปล่าแล้วโยนทิ้งน้ำไป
อ๋อ
ถ้าบอกว่าเป็นใบพัดเรือเป็นใบพัดเรือเป็นหางเสือเรือ
อ๋อห้า ห้า
ตำแหน่งตกไม่ใช่ด้านหลังนะคุณดนัยถ้าบอกว่าเป็นถ้าเป็นฟินเรือเนี่ยผมไปคุยกับหลายคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
ห้า ห้า
ตำแหน่งตกไม่ใช่ด้านหลังนะแต่เป็นด้านอื่น
ห้า อ๋อด้านข้าง
ส่วนถ้าเป็นใบพัดเรือเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะเกิดมันยากเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเรือเนี่ยเขาก็บอกเลยถ้าหล่นไปเนี่ยยังไงมันก็ไม่โดนเพราะมันจะกระเด็นไปข้างหลัง
อืม ใช่
อืม
อืมอืม แผลด้านในของขาขวานะฮะเขาสงสัยกันว่ามันจะเกิดจากที่เปิดขวดไวน์อย่างนั้นเหรอฮะที่เขาสงสัยกัน
อันนี้คือประเด็นที่เขาสงสัยเพราะว่าหลักฐานที่ว่าเนี่ยมันไม่มีอยู่บนเรือแก้วก็ทิ้ง
ห้า
ขวดไวน์ก็ทิ้ง
ห้า
ถ้ามันมีอย่างอื่นด้วยมันก็คงทิ้งลงไปด้วย
ห้า และสภาพปากแผลมันไม่น่าจะโดนใบพัดนะถ้าโดนใบพัดเนี่ยมันต้องยับกว่านั้นถูกไหมฮะ
คือเราก็พยายามอันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งเราก็พยายามดูว่ามันจะเข้ากับอะไรได้บ้างตามหลักวิทยาศาสตร์กับตามความเห็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
คือถ้ามันมีให้เลือกอยู่สองอย่างระหว่างฟินเรือกับใบพัดเรือ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเขาก็ต้องจิ้มไปที่ใบพัดเรือ
ครับ
แต่ถ้าคุณมีอย่างอื่นอย่างที่สามอย่างที่สี่มาให้เขาเทียบ
ครับ
เขาก็อาจจะให้ความเห็นไปอย่างอื่นได้เพราะงั้นมันก็เป็นหน้าที่ที่คุณต้องไปเก็บมาไปงมมาว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
แล้วแผลตรงเนี้ยที่ผลออกมาก็คือเป็นแผลก่อนเสียชีวิตเมื่อเป็นแผลก่อนเสียชีวิตเนี่ยแสดงว่ามันมีคนทำให้เขาได้รับเหตุอ่ะ
อืม อืม อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเจตนาหรือไม่เจตนาต้องมาดูกัน
อืมอืมอืม
อ่า
จริงๆนะผมเชื่อว่าตำรวจนิติเวชเนี่ยเขามีรายงานการชันสูตรทั้งเนื้อทั้งตัวของแตงโมแล้วล่ะแต่เขายังบังๆเอาไว้อยู่นั้นเขาต้องการความเห็นของบุคคลภายนอกอย่างเช่นศิริราชหรือว่ารามาธิบดีมาประกอบ มาชนกันอะไรประมาณนั้น เพื่อเป็นยันกันผีดูเหมือนเขาจะไม่มีความมั่นใจตัวเขาเองหรือเปล่า
ทำไมเขาถึงไม่ไปที่กระทรวงยุติธรรมล่ะครับทำไมต้องไปที่รามา
เออ นี่ก็เป็นคำถาม
เออ แล้วนี่น่าตั้งข้อสังเกตได้อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
ก็ในเมื่อศพตอนแรกจะต้องถูกเอาไปผ่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วทำไมต้องเลี้ยวหัวกลับมาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วพอเวลามีเรื่องขึ้นมากลับไม่เลือกใช้หน่วยงานที่คนเขายังเชื่ออยู่เนี่ยก็คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยคนก็ยังเชื่อ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วคิดว่าแค่ลำพังตำรวจแถลงออกมาว่าเป็นอุบัติเหตุคนจะฟังไหม
โอเค
อ่ะ
คนไม่ฟังหรอกกระแสมาแรงขนาดนี้
ค่ะ
แต่บางคนอาจจะบอกว่าไปทำตามกระแสโซเชียล
ครับ
เขาอะไม่ได้อยากจะไปเชื่อโซเชียลถ้าพวกคุณน่ะรีบปิดคดีรีบ
อืม
ครับ
อืม
อธิบายตอนแรกผมเห็นด้วยนะที่บอกว่าภาคหนึ่งจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวทุกวัน
อืม
ครับ
ทีนี้พอแถลงไปแถลงมา ตอนกลางคืนมาแก้ข่าวตัวเองผมว่ามันก็ตลกแล้ว
อ่ะ
<laughs>
ค่ะ ทนายรณรงค์คะ ในส่วนของทนายเองก็ถูกวิจารณ์ว่าคดียุ่งๆเนี่ยนอกจากสายสืบโซเชียลจะถูกมองโอ้โหข้อมูลอะไรเยอะแยะทนายเองเนี่ยบางส่วนก็ถูกมองว่าทำให้คดีมันวุ่นมองยังไงคะคุณทนาย
มันเป็นประเด็นที่ทุกคนสนอกสนใจไม่ใช่แค่เฉพาะทนายดังๆสนใจคือประชาชนเขาก็สนใจเราก็วิจารณ์เหมือนคนทั่วไปแต่เพียงแค่ว่าเรามีองค์ความรู้แล้วเราก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆอันเพราะเราเองก็สงสัยว่าตกลงคุณแตงโมเสียชีวิตจากอะไรแล้วในระหว่างการที่เราตั้งข้อสังเกตเนี่ยเราเงียบๆมาตลอดเนี่ยอันนี้คือเงียบแล้วนะเพราะว่าตอนแรกแม่เขาไม่ติดใจ
ค่ะ
ครับ
แต่พอไปเจอคุณแม่เขาในงานศพเขาคุยกับอะไรกับผมเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ไม่เงียบเหมือนกัน
ครับ
เพราะงั้นต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้แล้วประเด็นที่สำคัญคือ พอมันมีปัญหาแล้วไม่อธิบายพอไม่อธิบายคนเอาไปทวิตเอาไปแชร์ต่อ มันกลายเป็นว่าคนไปเชื่อคลิปซึ่งมันเห็นเป็นเงาเห็นใช่ไม่ใช่เราก็ตอบไม่ได้เราถามว่าคลิปที่ตำรวจว่าเห็นคุณแตงโมหล่นน้ำ
อืม
กับคลิปที่คุณแตงโมถูกตีศีรษะเนี่ยมันก็เป็นเงาทั้งคู่อ่ะแล้วผมจะเชื่อใครในเมื่อคุณไม่อธิบายเลย
อืม
ครับครับสรุปก็คือตำรวจ อย่าโทษคนอื่นตำรวจอย่าโทษโซเชียลย้อนกลับมาดูตัวเองเป็นมืออาชีพพอไหม ถูกไหมแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อืม
ไปดูตัวเองให้พอใจแล้วก็ต้องฝากถึงหน่วยงานที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ครับ
อย่าปล่อยให้เรื่องนี้ปล่อยผ่าน
ครับ
คือเรื่องนี้มันมองได้หลายหลายมิติมิติหนึ่งก็คือความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำกับอีกมิติหนึ่งคือ
ครับ
เอากระแสข่าวแตงโมมากบสินค้าแพงหรือเปล่านี่ผมก็มองได้นะ
อืมอ่ะคิดไปอีก
ดึงไปที่การเมืองโอเคโอเคเอาแค่นี้
ต่อประเด็นไปได้อีก <laughs> อืม
ทนายรณรงค์คำถามสุดท้ายครับ ทนายรณรงค์อยากจะเสนอหรืออยากจะให้คำแนะนำอะไรอย่างไรกับพี่ๆตำรวจเขาฮะที่เขาทำคดีเนี้ย
คือพี่ๆออกมาอธิบายหรือถ้าพี่ๆอธิบายแล้วคนไม่เชื่อก็เอาหน่วยงานที่เขามีความศรัทธาหรือบุคคลที่เขามีชื่อเสียงเนี่ยมาร่วมช่วยดูสำนวนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เป็นไปตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏประเด็นตอนนี้มันไม่ใช่การทำคดี คนตกเรือแล้วเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมแต่เป็นประเด็นว่าคนจะเชื่อที่จะพูดแค่ไหน
ครับ
แล้วถ้าคนเขาไม่เชื่อ
ครับ
2 วันที่ผ่านมามีม็อบน้องๆไปอยู่ที่โรงพักท่าน้ำนนท์ที่เมื่อวานผมไปดูอยากเห็นม็อบแบบนั้นเยอะขึ้นไหมล่ะ
ครับ ครับโอเคเข้าใจเลยเข้าใจเลย
อ่ะฝากถึงพี่ๆตำรวจจากทนาย
เอาละครับก็ฝากถึงพี่ๆตำรวจเขาตามนี้ก็แล้วกันต้องกราบขอบคุณมากครับทนายรณรงค์ครับชัดเจน
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทนายรณรงค์ แก้วเพ็ชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
แกพูดดีนะ
อ่ะ
แกพูดดีแกตั้งข้อสังเกตดี
ก็ตรงๆชัดเจน
คือไอ้ข้อเท็จจริงมันมี2ประเด็นประเด็นนึงคือประเด็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
กับประเด็นวิธีการทำงานของตำรวจ
อืม
แน่นอนที่สุดวิธีการทำงานของตำรวจผมก็ เราก็วิจารณ์กันมาโดยตลอดวิธีการทำงานของตำรวจในคดีนี้มันทำให้สังคมไม่เชื่อ
ทำให้สังคมคลางแคลงใจ
ใช่เราก็ตั้งคำถามตั้งแต่แรกแล้ว เหตุเกิด 4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 24 ทำไมคุณยอมให้บุคคลทั้ง5บนเรือ
ค่ะ24 กุมภา
เข้าให้ปากคำ ตอนหัวค่ำของอีกวันหนึ่ง
ของอีกวันหนึ่งก็เกือบจะครบวันหนึ่งแล้วล่ะ
ทำไมคุณไม่รีบ เข้าไปตรวจหาหลักฐานเก็บหลักฐานในเรือลำนั้นตั้งแต่วันแรก ทอดระยะทำไม
ค่ะจริงๆทุกประเด็นที่สังคมสงสัยเนี่ยถ้าตำรวจมาอธิบายนะคุณดนัยมันก็จะจบได้นะแต่ถ้าไม่อธิบายแบบนี้ปล่อยคลุมเครือมันก็จะบานปลายแบบนี้แหละค่ะ
หนึ่ง ไม่พร้อมอธิบายหรือสองไม่กล้าอธิบายหรือสามอธิบายไม่ได้
ต้องถามตำรวจค่ะ